ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็น ข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุนในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็เป็นวันเสาร์นะก็มีบอลลีกกลับมาเตะครบทุกลีกเลยนะเดี๋ยวเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืน ให้ไปสามคู่นะเข้าหนึ่งตายหนึ่งแล้วก็ชนหนึ่งนะคู่ปารีสนี่ต่อหนึ่งลูกนะปารีสชนะ หนึ่งศูนย์ นะมาชนะนาทีเก้าสิบสามเลยนะส่วนคู่ ไลซิกเจอกับโคโลนไลซิกชนะ สามหนึ่ง ก็กินเต็มกันไปส่วนอีกคู่หนึ่งเซบีย่าเจอกับเอลเช่ผมให้ลองเอลเช่ไปนะก็โดนเซบีย่าอัดไป สองศูนย์ ก็ไม่เป็นไรถือว่า ไม่ได้ไม่เสียนะสำหรับเมื่อคืนวันนี้ผมเลือกมาสี่คู่เลยเป็นพรีเมียร์ลีกสองคู่ลาลิก้าหนึ่งคู่แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาโชซีรีเออีกหนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกสองคู่เลือกมาเป็นแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเตะกันเวลาทุ่มครึ่งคู่ถัดมาเป็นสี่ทุ่มนะเป็นเอเวอร์ตันเจอกับลีดแล้วก็ลาลิก้าเป็นเบียริวเจอกับเรอัลมาดริดสี่ทุ่มสิบห้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่เที่ยงคืนนาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลานเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะและเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันวันนี้คู่เอกเราจะเลือกคู่ไหนกันมา วันนี้คู่เอกนะผมไปทางพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะวันนี้เลือกเป็นแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นคู่เอกนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของแมนยูเตะกันเวลาทุ่มครึ่งบ้านของแมนยูก็คือโอลด์แทฟฟอร์ดนะเดี๋ยวไปดูกันเลยมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้างแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้ที่แมนเชสเตอร์อุณหภูมิเจ็ดองศาก็กำลังเย็นเลยนะเซาท์แฮมป์ตันนี่อยู่ทางใต้นะแล้วก็ทาง แมนเชสเตอร์นี่อยู่ทางเหนือก็เดินทางไกลประมาณสามร้อยกิโลก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะเพราะอังกฤษก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากมาย ส่วน head to head ของคู่นี้มาเริ่มดูกัน head to head ของคู่นี้หกแมตช์ล่าสุดนี่เป็นแมนยูทำได้ดีกว่าเนาะแมนยูชนะไปสามแล้วก็เสมอสาม หกแมตช์หลังล่าสุดนี่เซาท์แฮมป์ตันไม่ชนะแมนยูเลยนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วก็ เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก่อนหน้านั้นนี่ช่วงเดือนกุมภาปีที่แล้วนะแมนยูชนะไปเก้าประตูต่อศูนย์เลยนะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยนะที่ยิงเยอะที่สุดนะผลต่างประตูได้เสียห่างกันที่สุดในหนึ่งแมตช์อะแมนยูยิงไป เก้าศูนย์ เลยนะก็สั่งสมความแค้นให้เซาท์แฮมป์ตันนะมาฤดูกาลนี้ก็ เปิดบ้านยังไม่ชนะวันนี้มาเยือนแมนยูเนาะ มาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อย ตอนนี้แมนยูอยู่ที่หกนะก็จะหลุดโควต้าฟุตบอลยุโรปนะถ้าได้ที่หกนะอาร์เซนอลชนะไปแล้วนะวันก่อนวันนี้แมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแมนยูอยู่ที่หกนะเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่สิบแมนยูก็ตอนนี้มีสามสิบเก้าแต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัด ผลต่างประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่านะตอนนี้เลยอยู่ที่ห้าแมนยูอยู่ที่หกนะก็เบียดกันสนุกเลยนะแชมป์อาจจะไม่สนุกแล้วนะเพราะแมนซีนี่โกยไปไกลแล้วนะแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งแมตช์แล้วก็นำเก้าแต้มนะก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับแมนซิตี้นะแต่ที่ลุ้นสนุกก็คือที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนี่แหละนะว่าใครจะได้ไปบอลยุโรปมั่งตอนนี้ก็เบียดกันหลายทีมเลยนะเชลซีเวสต์แฮมอาร์เซนอลแมนยู ไหนยังมีสเปอร์ยังมีวูฟอีกนะที่มีโอกาสร่วมวงแย่งโควต้าไปฟุตบอลยุโรปนะส่วนเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่สิบ มียี่สิบแปดคะแนนจากยี่สิบสามนัด ชนะหกเสมอสิบแพ้เจ็ดก็เสมอเยอะหน่อยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนี่คือตารางคะแนนของทั้งคู่นะแมนยูอยู่ที่หกวันนี้และก็เซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่สิบ ฟอร์มหกแมตช์หลังสุดของแมนยูมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ตามมาตรฐานของแมนยูคือเอายังไงอ่ะมันน่าจะดีกว่านี้โอเคดูหกแมตช์ล่าสุดเนี่ยไม่แย่ก็จริงนะชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์แต่ว่าไม่ถูกใจแฟนบอลไม่ถูกใจกองเชียร์เลยในการเล่นของแมนยูใน สามสี่ นัดหลังนะตั้งแต่ราล์ฟ รังนิกเข้ามาคุมนี่ผมมองนะมันก็ไม่ได้ดีกว่าโซชาสักเท่าไหร่นะดูหกแมตช์ล่าสุดเสมอเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง นัดที่แล้วแล้วก็ โดนมิดเดิลสโบเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็มีชนะเวสต์แฮมได้ หนึ่งศูนย์ มีชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง เสมอแอสตันวิลล่า สองสอง แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพก็ถือว่า ไม่แย่แต่ว่ามันดีไม่พอสำหรับแมนยูไนเต็ดนะสำหรับตัวผู้เล่นที่มันโอ้โหเต็มไปด้วยสตาร์ในเกมลุกเกมรับทั้งหมดนะแต่ว่าผลงานยังไม่ค่อยดีถูกใจแฟนเท่าไหร่ส่วนเซาท์แฮมป์ตันหกแมตช์ล่าสุดนี้ชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะนัดล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มแจ่มเลยนะไปเยือนสเปอร์แล้วก็ชนะสเปอร์ไปได้สามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นก็มีเสมอโคเวนที่ หนึ่งหนึ่ง เสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง แพ้วูฟ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอสวอนซีใน เอฟ เอ คัพไป หนึ่งหนึ่ง นะก็ถือว่าผลงานไม่ดีไม่แย่เท่าไหร่นะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่านัดสุดท้ายล่าสุดเนี่ยชนะมาสวยเลยไปเยือนสเปอร์แล้วก็ชนะได้สามประตูต่อสองเดี๋ยวมาดูประตูได้เสียของสองทีมกัน แมนยูสามสิบสองนัดยิงได้ห้าสิบเสียไปสี่สิบเอ็ดนะก็เสียเยอะไปนิดนึง สำหรับแมนยูนะยิงก็ถือว่าพอใช้ได้เฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ประตูต่อนัดส่วนเซาท์แฮมป์ตันยี่สิบแปดนัดยิงไปสี่สิบสองเสียไปสี่สิบเอ็ดนะค่าเฉลี่ยการยิงได้นี่เท่ากันเลยนะประมาณ หนึ่งจุดห้า ประตูต่อนัดแล้วก็เสียเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่หก ประตูต่อนัดแมนยูดีกว่านิดๆนะสำหรับประตูได้เสียเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนของสองทีมนี้กันหน่อย มาดูตัวเจ็บตัวแบนของทั้งสองทีมกันก่อนเนาะทั้งฝั่งแมนยูก็จะมีลงสนามไม่ได้ก็จะมีเนมันยามาติดแล้วก็เอริกบายี่นะและเมสันกินวูดด้วยส่วนเฟรดกับอเล็กเตเลสนี่ก็ยังต้องดูอาการอีกทีนะเมสันกินวูดก็น่าจะหมดอนาคตกับแมนยูไปแล้วนะไม่สินะอาจจะเป็นหมดอนาคตกับฟุตบอลไปเลยนะไม่ใช่แค่หมดอนาคตกับแมนยูนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้ทางฝรั่งเขายอมรับกันไม่ได้นะเรื่องทำร้ายร่างกายนะโอเคก็จะขาดเนมันยามาติดกับเอริกบายี่แล้วก็กินวูดเนาะส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนก็จะไม่มีเลียนโก้อเล็กแมคคาที่นาธานเตล่าแล้วก็นาธานเลดมอนนะก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเป็นตัวสำรองทั้งหมดนะสำหรับสี่ตัวนี้มีอาการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย เจ้าบ้านแมนยูนะก็เปลี่ยนมาหลายนัดแล้วนะ สี่ สาม สาม ในแต่ในช่วงแรกเนี่ยราฟ รังนิกใช้แผน สี่ สอง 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 ก็ แปลกๆนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วเป็น สี่ สาม สาม โกเป็น เด เค อาร์ นะโอ้โห เด เค อาร์ ฟอร์มดีนะเดือนที่แล้วก็ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมนะมันดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะโกได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมนี่คือ น่าจะต้องเซฟเยอะนะก็แสดงว่ากองหลังไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับแมนยูในช่วงหลังๆนี้ แผงหลัง back four สี่ตัวของแมนยูก็มีแม็กไวร์ยืนคู่กับวารานนะวารานก็ฟอร์มไม่ดีนะแม็กไวร์นี่ไม่ต้องสืบนะทั้งแฟนขาประจำแฟนขาจรก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะตอนนี้แม็กไวร์ก็ยังได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดใจแฟนหลายคนนะ แบ็กซ้ายเป็นเตเลสแบ็กขวาเป็นดาโลนะมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวป็อกบากลับมาแล้วแล้วก็แม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสที่ฤดูกาลนี้ฟอร์ม drop ๆไปนะสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสข้างหน้าสามตัวก็เป็นซานโชโรนัลโดแล้วก็แรดฟอร์ดนะซานโชก็มายิงเริ่มยิงได้แล้วนะซานโชก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นแต่บรูโน่ฟอร์ม drop ๆไป มาดูทางฝั่ง เซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนลูกทีมของลัฟฮัสเซลฮัตเทิลนะ <laughs> กองหลังอ่ะโกก่อนโกเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะกองหลังสี่ตัวเป็นแยนเบนเล็กซาลิซูทางฝั่งซ้ายเป็นไควอลเกอร์ปีเตอร์นะแล้วก็ทางฝั่งขวาเป็นลิฟลาเมนโตตอนนี้ใช้ สี่ สอง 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 นะก๊อปมาจากลาฟลังนิกนะก็เป็นแผนที่แปลกๆนะวันนี้วางตัวมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวเป็นเจมส์วอร์ดเพากับโรเมอูนะอัดข้างหน้าสี่ตัวเลยนะในเกมลุกเป็นอดัมอาร์มสตรองเชอดัมแล้วก็เอลโนยูซี่แล้วก็โบรจ้านะโบรจ้านี่กำลังฟอร์มดีเลยนะโบรจ้ายิงได้ต่อเนื่องมาสามนัดติดแล้วสำหรับโบรจ้าเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้วันนี้เปิดให้เจ้าบ้านแมนยูนะต่ออยู่หนึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกนะสกอร์สูงต่ำนี่มองว่าสูงเลยนะเพราะว่าแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันยิงเยอะนะอย่างฤดูกาลที่แล้วที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือแมนยูยิงไปเก้าประตูต่อศูนย์นะวันนี้แมนยูต่อหนึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันจากข้อมูลทั้งหมด Soccer Sniper จะเลือกใครในวันนี้เนาะ วันนี้ผมมองไปทางทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันดีขึ้นมาแล้วก็แมนยูชั่วโมงนี้น่ะมันไม่ใช่เป็นทีมที่จะต่อใครเป็นลูกนะต่อให้เล่นในบ้านก็เถอะนะมันมีปัญหาภายในค่อนข้างเยอะสำหรับแมนยูนะลูกทีมก็ไม่ค่อยจะเข้าขากันนะยังมีข่าวกรีนวูดอีกก็ยังมีข่าวป็อกบาข่าวบูโน่อะไรพวกนี้เป็นข่าวไม่ค่อยดีทั้งนั้นเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะ เด เค อาร์ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมเป็นผู้รักษาประตูได้นักเตะยอดเยี่ยมนี่ก็คือแสดงว่าเกมรับค่อนข้างมีปัญหาสำหรับแมนยูนะแล้ววันนี้แมนยูมาต่อหนึ่งลูกเนี่ย ผมว่ามองค่อนข้างแพงนะเซาท์แฮมป์ตันสู้ได้แน่นอนนะแล้วดูจากสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเมื่อกี้เซาท์แฮมป์ตันอัดตัวลุกมาสี่ตัวเลยนะก็คือไม่กลัวแมนยูเลยนะไหนก็จะมีเจมส์วอร์ดเพาเป็นทีเด็ดอีกวันนี้เซาท์แฮมป์ตันน่าจะมายันเสมอหรือแพ้น้อยนะนะวันนี้ถ้าแพ้ก็แพ้น้อยเกมรุกของแมนยูตอนนี้ฝืดมากเลยนะยิงได้นัดละลูกสองลูกนะแล้วก็กองหลังพร้อมเสียประตูตลอดแล้วเซาท์แฮมป์ตันพลังฮึดพลังบวกตอนนี้กำลังดีเลยสำหรับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เลือกไปที่เซาท์แฮมป์ตันราคาหนึ่งลูกนะไปลองเขานะส่วนอีกสามคู่เดี๋ยวมาดูกัน ต่อมาเป็นคู่สี่ทุ่มนะระหว่างเอเวอร์ตันกับลีดวันนี้เล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันต่ออยู่ปอนะคู่นี้ถ้าบอกว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างทีมอยู่ในโซนตกชั้นนะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะเพราะว่า เอเวอร์ตันกับลีดนี้เป็นทีมที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะแต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องมาดิ้นรนหนีตกชั้นทั้งคู่เลยนะวันนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่สิบห้าเอ้ยเอเวอร์ตันอยู่ที่สิบหกลีดอยู่ที่สิบห้าก็คืออยู่ในโซนใกล้ๆจะตกชั้นทั้งคู่นะฟอร์มไม่ดีเลยของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้เอเวอร์ตันเสริมตัวมาเยอะก็จริงนะแต่ว่า อย่างนัดก่อนนะนัดก่อนนัดแรกที่แลมพาร์ดมาคุมทีมชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สี่หนึ่ง สวยๆเลยและอยู่ดีๆนัดที่แล้วมาแพ้นิวคาสเซิลสามประตูต่อหนึ่งลีดก็เหมือนกันนะแพ้นิวคาสเซิลเหมือนกันในโซนตกชั้นนี่ก็นิวคาสเซิลนี่เก็บชัยชนะกับเอเวอร์ตันกับลีดเลยนะ พูดถึงคู่นี้เอเวอร์ตันกับลีด head to head เนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นลีดทำได้ดีกว่านะชนะไปสามนัดเลยนะในเจอกันห้านัดหลังสุดมีเสมอหนึ่งนัดแล้วก็เอเวอร์ตันชนะนัดหนึ่ง วันนี้เอเวอร์ตันต่ออยู่ปอดูที่ตัวผู้เล่น ตัวผู้เล่นเอเวอร์ตันได้มาเยอะก็จริงแต่ตัวเจ็บก็เยอะอยู่นะทั้งเยลลี่มีน่าดูคูเล่ดามาไลเกเบนกอฟฟี่เนี่ยลองลงไม่ได้ทั้งหมดต่างกับทางลีดนะลีดได้ตัวหายเจ็บกลับมาแล้วนะวันนี้ได้คาวินฟิลิปมิดฟิลด์ตรงกลางกลับมาด้วยนะแล้วก็ยังขาดแค่ข้างหน้านะแพทริกแบมฟอร์ดก็ยังลงไม่ได้ ก็จะอาจทดแทนด้วยเดนนิสเจมนะเดนนิสเจมนัดที่แล้วก็ยิงไปสองลูกเลยนะเสมอกับแอสตันวิลล่า สามสาม วันนี้ราคามาปอบอลสูสีกันตัวผู้เล่นใกล้ๆเคียงกัน ผมเลือกลองไปทางลีดนะน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะสถิติบ่งบอกอยู่แล้วนะว่าลีดดีกว่าวันนี้ลีดน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยวันนี้ราคาปอผมเลือกไปทางที่ลีดนะต่อมาคู่สี่ทุ่มสิบห้าเป็นฟุตบอลลาลิก้าเบียริวเจอกับเรอัลมาดริดวันนี้เล่นกันที่บ้านของเบียริว วันนี้คู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะเรอัลมาดริดตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนะแล้วก็เบียริวอยู่ที่หก ฟอร์มหลังสุดเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยตั้งแต่ไม่มีเบนเซม่านะนัดนี้ก็ยังไม่มีเบนเซม่านะหน้าเป้าไม่มี จากที่ไม่มีเบนเซม่าเนี่ยสี่นัดหลังสุดเนี่ย มีนัดที่แล้วชนะกรานาดาได้หนึ่งลูกมีไปแพ้บิลเบา หนึ่งศูนย์ เสมอเอลเช่ สองสอง แล้วก็เสมอเอลเช่ ศูนย์ศูนย์ ก็คือผลงานสี่นัดหลังนี่ไม่ดีเลยนะชนะก็ หนึ่งนัดเนี่ยแต่ว่าเป็นชนะกรานาดาเนี่ยชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ยิงท้ายเกมนะเรียกว่าเกมรุกของเรอัลมาดริดช่วงนี้ไม่ดีเลยนะต่างจากเบียริวเบียริวสองนัดหลังสุดนี่ยิงไปห้าประตูแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะเบียริวชนะริวเบติสไป สองศูนย์ แล้วก็ชนะมายอร์ก้ามา สามศูนย์ นะ ดูตัวผู้เล่นเบียริวข้างหน้านี่ครบเลยนะได้ชุกวูเซ่กลับมาจากแอฟริกันเนชั่นครับแล้วก็มีดันจูมาแล้วก็มีโมเรโนนะส่วนทางฝั่งข้างหน้าของทางเรอัลมาดริดก็ยังจำเป็นต้องใช้อิสโก้นะมาเป็นหน้าเป้าจำเป็นแทนเบนเซม่าไปก่อนแล้วก็มีวินิซิอุสจูเนียร์กับอาเซนซิโอซึ่งไม่ค่อยหวือหวานะสองตัวนี้ผมดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่สำหรับวินิซิอุสจูเนียร์กับอาเซนซิโอสถิติคู่นี้สิบนัดหลังสุดเนี่ยหนักไปทางเสมอนะเสมอกันตั้งห้าครั้งในสิบนัดหลังสุดแล้ววันนี้เจ้าบ้านเบียริวฟอร์มกำลังดีนะแล้วก็ทางฝั่งเรอัลมาดริดหน้าค่อนข้างฝืดนะวันนี้เชื่อใจไปทางฝั่งเบียริวเจ้าบ้านนะราคาเสมอนะคู่นี้เลือกที่เบียริวราคาเสมอ ส่วนคู่สุดท้ายเวลาเที่ยงคืนนาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลานวันนี้เล่นกันที่บ้านของนาโปลี นี่เป็นคู่ใหญ่ของอิตาลีวันนี้เลยนะที่หนึ่งเจอกับที่สองนะอินเตอร์มิลานอยู่ที่หนึ่งนาโปลีอยู่ที่สองห่างกันแค่แต้มเดียวนะวันนี้เล่นบ้านนาโปลีวันนี้ราคาเปิดออกมาเป็นเสมอนะ ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องราคาสถิติของคู่นี้สิบนัดหลังสุดนี่เป็นอินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่านะชนะได้ห้านัดแล้วก็เสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสามนัดนะก็นาโปลีชนะสามเสมอสองแล้วก็อินเตอร์มิลานชนะไปห้าแต่ฟอร์มล่าสุดของนาโปลีห้านัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ใครเลยนะชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดนี่ก็เพิ่งไปชนะเวเนเซีย สองศูนย์ แล้วก่อนหน้านั้นชนะซาแลนิตาน่า สี่หนึ่ง ก็เรียกว่าเกมรุกของนาโปลีกำลังเข้าฝักเลยนะโดยเฉพาะหน้าเป้าตัวเก่งของเขานะโอซิเมียนนะ วันนี้อินเตอร์มิลานไปเยือนตัวผู้เล่นเจ็บจะมีสองตัวก็จะมีโจควินคอเรอาแล้วก็โรบินกูเซ่นนะที่เพิ่งยืมมาจากแอตแลนตาส่วนนาโปลีนี่ full team เลยไม่มีตัวเจ็บเลยนะข้างหน้าก็เป็นโอซิเมียนล่าตาข่ายเหมือนเดิมคู่นี้สูสีมากๆนะสถิติก็สูสีนะฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็สูสีตัวผู้เล่นก็ใกล้เคียงกันแต่วันนี้ผมเอาความได้เปรียบของเจ้าบ้านแล้วกันนะวันนี้นาโปลีเล่นในบ้านน่าจะได้เปรียบจากเสียงเชียร์นะมีประตูเดียวนะที่ได้เปรียบอินเตอร์มิลานนอกนั้นสูสีกันหมดจริงๆคู่นี้เลือกยากมากแต่ผม เอาทีมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะวันนี้โอ้คู่นี้ตัดใจเลือกยากจริงๆวันนี้ผมเลือกนาโปลีแล้วกันราคาเสมอนะสรุปกันอีกทีสี่คู่นะคู่แรกเป็นแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแมนยูต่อหนึ่งลูกผมให้ลองเซาท์แฮมป์ตันคู่ที่สองเอเวอร์ตันเจอกับลีดเอเวอร์ตันต่ออยู่ปอนะผมให้ลองไปที่ลีดคู่ที่สามเบียริวเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้ราคาเสมอผมเลือกเจ้าบ้านเบียริวคู่สุดท้ายนาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลานราคาเสมอเหมือนกันผมเลือกเจ้าบ้านอีกแหละนาโปลีนะก็เป็นสี่ทีมตามนี้เซาท์แฮมป์ตันลีดเบียริวแล้วก็นาโปลีสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยเนาะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกหรืออยากทราบ ทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามเป็นคู่ๆกันได้ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงก่อนเตะเรียลไทม์ผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรไหมเนาะส่วนอีกสองช่องทางในการติดตามผมก็มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาเป็นประจำทุกวันเนาะมาฝากกันใครสะดวกดูทาง Facebook ก็ดูที่ Facebook ใครสะดวก YouTube ก็ดูที่ YouTube นะก็จะอัพไว้ทั้งสองแพลตฟอร์มก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ